แน่ โอ้ย อะไรวะ แล้วมึงจะทำไม โอ้ โอ้ยยอมแล้ว อีควายโง่อ่ะ ให้ สุดยอด โอ้ย แดกขี้อะไรไม่แบ่งกูเหรอโอ้ยอย่ามาอย่าดิ อยากจะแดกไปใช่ไหม โอ้ย โอ้ย แดกตีนกูอร่อยไหม โอ้ยเสียงดังอะไรกันเนี่ยขี้ไม่ออกเลย ก็ดูมันนี่แต่ย่างลูกชิ้นน่ะ ใครแกล้งอะไรมึง โอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ยอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยปวดหัวอะไรนักหนาเนี่ยฮะอีแก โอ้ย เอาใหญ่นะไอ้แก มึงตาย ไอ้แก ขนาดนี้อ่ะอ้าวเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้ยไร้สาระไร้สาระแล้วกันเนี่ยนะ ลูกชิ้นใครเนี่ยหิวมากเลย ลูกชิ้น กู มือ ฝีมือแม่นี่เจ๋งจริง ไหนลองชิมสิ โอ้ย ใช้ทัพพีสิเนี่ย ไอ้แกนี่ไม่รู้เรื่องเลย หน่อยหนึ่งนะ โอ้ย อีแกเลยไอ้บอกว่าจะใช้มันสกปรก นิดเดียวนะ ไอ้แก มึงอยากเล่าดีใช่ไหม ฆ่ากันให้ตายไปเลย กินคนเดียว คิดจะกินคนเดียวใช่ไหม กูจะไม่ยอมอีกต่อไป โอ๊ย อีก มา เอามา โอ๊ย กระมังซักผ้าอยู่ไหนเนี่ย ทีหลังมายุ่งอีกนะของหนูเนี่ยของหนู ไอ้แกนี่สร้างปัญหาจริงๆเลยอะไรกันก็ไม่รู้ปวดหัวปวดหัวปวดหัว กินต่อดีกว่า โอ๊ยกินเลยไอ้แก